ต่อมาครับในข้อที่ 42 นะฮะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเรามีผู้ชายอยู่ 10 คน แล้วก็มีผู้หญิง อยู่ 7 คนนะครับ โดยที่ มีนาย A กับ นาย B นะครับอยู่ในนั้นด้วย เขาเลยบอกว่า เขาจะต้องหยิบออกมาให้ได้คณะกรรมการ 6 คนนะครับ หยิบออกมาให้ได้ 6 คน แต่ว่าใน 6 คนนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายอย่างน้อย2นะครับ เป็นผู้ชาย อย่างน้อย 2 คำว่าอย่างน้อย 2 ก็คือ 2 คนขึ้นไปนะ2คน 3 คนก็ได้ แล้วก็มีผู้หญิงอย่างน้อย 3 นี่ เขาเลยถามว่า จงหาจำนวนวิธีทั้งหมดที่เป็นไปได้ที่จะหยิบได้ผู้ชายอย่างน้อย 2 ผู้หญิงอย่างน้อย 3เนี่ย โดยที่นาย A กับนาย B เนี่ยเป็นกรรมการพร้อมกันไม่ได้ นะครับ เป็นกรรมการพร้อมกันไม่ได้ คำว่ากรรมการพร้อมกันไม่ได้หมายถึงว่า มันอาจจะมี เหตุการณ์ที่ เขาไม่ได้ทั้งคู่ หรือว่าก็คือถ้าใน A เป็นใน B ไม่ได้เป็นนะครับ ใน A เป็น B ไม่ได้เป็น หรือว่าถ้าเกิดใน B เป็น A ก็จะไม่ได้เป็น ไม่ก็คือไม่ได้ทั้งคู่ไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นกรณีที่ 1 ก่อน กรณีที่ 1 ก็คือชายอย่างน้อย 2 ก็คือให้ชาย 2 แล้วก็หญิง 4แบบนี้นะครับชาย 2 หญิง 4 พอเป็นชาย 2 หญิง 4 ปุ๊บ เราก็บอกก่อนว่าไอตัว A กับ B เนี่ยที่มีอยู่ 2 คนเนี่ยให้หยิบมาแค่คนเดียว ให้หยิบมาแค่คนเดียว ใครก็ได้ใน 2 คนนี้ A ก็ได้หรือ B ก็ได้ ให้มีอยู่ 2 คนเนี่ยให้หยิบมาคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายเนี่ยมันมีอยู่ 10 คน แสดงว่า ถ้า A กับ B คือผู้ชายไปแล้ว 2 ดังนั้นยังเหลือผู้ชายอีก 8 คนให้หยิบมาอีกคนหนึ่ง เพื่อจะรวมกันให้ได้เป็นผู้ชาย 2 คน แล้วผู้หญิงมี 7 ให้หยิบมา 4 แบบนี้ ที่เหลือคือเป็นการคำนวณนะครับ 2 เลือก 1 ได้ 2 8 เลือก 1 ได้ 8 ส่วน 7 เลือก 4 นี่ มันคือ ถ้าเกิดเป็นคิดตรงๆธรรมดาคือเป็น7 fac ส่วนด้วย3 fac แล้วก็4 fac เพราะงั้นก็คือจะได้กลายเป็น7คูณ6คูณ5คูณด้วย4 fac ส่วนด้วย3 2 1 แล้วคูณด้วย4 fac ดังนั้น4 fac ตัดทิ้ง 3 2 6 ที่เหลือคือการคูณนะครับ2คูณ5ได้ 10 แล้วก็8คูณ7ได้ 56 รวมกันก็เลยกลายเป็น 560 นี่คือกรณีที่ 1 ส่วนกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 ก็คือยังอยู่ในเรื่องของที่เป็นชาย 2 หญิง 4 นี่แหละ ชาย 2 แล้วก็หญิง 4 เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ A กับ B เนี่ยไม่ได้ทั้งคู่เลย ไม่มี A กับ B อยู่ ดังนั้นผู้ชายอีก 8 คนที่เหลือให้หยิบมาได้ 2 คน แล้วก็เหมือนเดิมผู้หญิง 7 เลือก 4 เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น 8 เลือก 2 ก็คือ ตัวของ 8 คูณด้วย 7 ส่วนด้วย 2 คูณ 1 นะครับ เริ่มละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเราต้องรู้แล้วว่า 8 เลือก 2 มันคือ 8 แฟกส่วนด้วย 2 แฟก 6 แฟกนะครับ 7 เลือก 4 ก็เช่นเคยครับ ก็คือจะได้กลายเป็น 7 คูณ 6 คูณ 5 แล้วก็ส่วนด้วย 3 คูณ 2 คูณ 1 ดังนั้นที่เหลือคือเป็นการตัดเลข 3 2 6 เช่นเคย แล้วก็ 8 ตัด 2 เหลือ 4 ดังนั้น 4 คูณ 5 ได้ 20 แล้วก็ 7 คูณ 7 กลายเป็น 49 20 คูณกับ 49 ได้ 980 เก็บไว้ก่อน ต่อไป เมื่อกี้ 2 เหตุการณ์แรกเป็นเรื่องของที่เป็นชาย 2 หญิง 4 ต่อไปเคสที่ 3 เคสที่ 3 ก็คือเป็นชาย 3 หญิง 3 บ้าง ชาย 3 หญิง 3 พอเป็นชาย 3 หญิง 3 ปุ๊บ เหมือนเดิม A กับ B ก็ใน 2 คนนี้ให้หยิบมาคนหนึ่ง ผู้ชายอีก 8 คนที่เหลือให้หยิบมา 2 คน เพื่อจะให้รวมกันให้ได้ 3 คน แล้วผู้หญิง 7 คนก็จะเหลือแค่ 3 คนเท่านั้น ที่เหลือก็เป็นการคำนวณ 2 เลือก 1 ได้ 2 นะครับ 8 เลือก 2 คือ 8 คูณ 7 ส่วนด้วย 2 คูณ 1 7 เลือก 3 ก็คือไม่ต่างอะไรกับ 7 เลือก 4 เมื่อกี้เลย 3 2 1 แล้วก็คิดเลข 3 2 6 2 ตัด 2 8 5 40 7 7 49 ดังนั้นออกมาได้กลายเป็น 1,960 แล้วก็กรณีที่ 4 ก็คือยังเป็นชาย 3 หญิง 3 นะ แต่ว่า A กับ B ไม่ได้หยิบมาทั้งคู่ ดังนั้นเขาเรียกว่า 2 เลือก 0 ก็คือทำได้แค่วิธีเดียว แล้วก็ผู้ชาย 8 ให้หยิบมา 3 แล้วก็ผู้หญิง 7 ก็ให้หยิบมา 3 เช่นกัน ที่เหลือคือเป็นการคำนวณ 8 เลือก 3 เหลือ 8 7 6 ส่วนด้วย 3 2 แล้วก็ 1 แล้วก็ 7 เลือก 3 ก็คือเป็น 7 6 5 แล้วก็ 3 2 1 ดังนั้น 3 2 6 3 2 6 ตัดทิ้งให้หมดเลย 8 5 40 เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็ 7 7 49 ได้กลายเป็น 1,960 แล้วก็แค่เอาทั้งหมด 4 กรณีนี้เอามารวมกัน เอามาบวกกัน ทั้ง 4 กรณีนี้เอามารวมกันจะได้อยู่ที่ 5,460 วิธี เป็นการเลือกที่เยอะมากๆนะครับ อย่าพลาดเรื่องของการใช้ n เลือก r แล้วก็อย่าพลาดเรื่องการคำนวณนะ ผิดนิดเดียวไปเรียบเลยนะครับ โอเค ข้อนี้ตอบ 5,460 ครับ จุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกัน